สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างแอร์ติดดินเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาหาดูแมคโครเหมือนเดิมครับ เจ้า sumitomo นะครับ SH210 มาดูการทำงานของเขาก่อน ที่ขับช้าๆเล็กจุกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะครับหาปลาไหลครับจับปลาไหล ตอนนี้ บ่อนี้บ่อ ไออยู่ ท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ บ่อบ้านบิงครับนี่ แมคโครก็ขุดอยู่หลายตัวอยู่ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันใกล้ๆกัน sumitomo ก็สภาพโดยรวมแล้วก็ ถือว่า ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าแท็กอยู่ เปื้อนโคลนครับโซ่ไม่รู้ว่า จะสภาพ ไหนเพราะว่าดูไม่รู้เรื่อง รถอยู่กับ โคลน แต่ว่าภายนอกโดยรวมแล้วก็ฟังเสียงเครื่องก็ถือว่า โอเคเพราะว่ารถทำงานตั้งแต่เช้าไม่ได้หยุด
งานเลยเดี๋ยวสีนั่งเบิ่งก่อน
เสียต้มลงมาแล้วนะครับ
บ้านพี่ธรรมดา
พี่ดอมมอมจะไหนเนี่ย ก็จะเทียบกันมองเฮ้ยคันนี้ รถกับนี้
เวลามีตุ้นก็โยตัวเก็บบ้านที่คือเก็บบ้านโคก
ว่าตัวเดินก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ
เลยแค่ขึ้นไปเช็คระบบดู จำซ้อมเกิดเลิกดูตัวใจกู
นินจาเกิดว่าคนนี้เลยบ่นี่ จะลอง รถแมคโครเขาก็ลองประมาณนี้นะครับ ของ ที่ไหนลองยังไงไม่รู้แต่ว่าทีมงานผมเขาลองประมาณนี้ sumitomo คล่องแคล่วนะครับคันนี้ สงสัยจะจบที่คันนี้แหละครับ เจ้าของน่าจะวางมัดจำเลยครับนี่ ไม่เกิน3 วันนะครับ รับรถ ถ้าเกิน3 วัน ก็เจ้าของรถก็ บอกว่าไม่ขายแล้ว ไงก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ช่างแอร์ติดดินไว้ด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ